สวัสดีครับ ผมอาจหาญครับ
สวัสดีครับผมธันวาครับ
สวัสดีครับผมซีนครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Trick or Creep Story จากช่อง Trick or Creep Channel อีกแล้วนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวคดีอาชญากรรม เรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆ ที่น่าสนใจ จนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ รายการของเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน เคสคดีต่างๆครับ เรานำมาเพื่อเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง เพื่อจะได้นำไปปรับใช้หรือป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ส่วนเรื่องเล่าสยองขวัญต่างๆนะครับ เรานำมาเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อายุต่ำกว่า18ปีครับที่แวะมาชมรายการของพวกเราเนี่ย ก็อยากให้ชวนพี่น้องผู้ปกครองนะครับมาชมรายการด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้ให้คำแนะนำต่างๆในเรื่องราวต่างๆกันไปครับ
ส่วนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks Super Like ได้เลยนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งครับที่จะถึงพวกเราโดยตรงเลยโดยไม่หักใดๆทั้งสิ้นเนี่ยพวกผมก็ขึ้นข้อมูลไว้ทางด้านซ้ายมือให้เห็นแล้วนะครับสามารถ donate ให้กับพวกเราได้เลยแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่สะดวกช่องทางที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับการสนับสนุนพวกเราง่ายๆเนี่ยเพียงแค่กดไลค์ให้เราทุกๆคลิปก็เพียงพอแล้วครับเพื่อที่จะได้เปิดตาคลิปของเราเนี่ยให้กับคนใหม่ๆได้มาเห็นช่องของเราเนาะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
ครับ
Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยเวลาพวกเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ
ก็อย่างอาทิตย์นี้ครับก็เป็นทีมสวนสนุกนะฐานสิ่งผู้ฟังโดยเรื่องราวของผมนะครับได้ไปเจอมาครับมันเป็น theme park แห่งหนึ่งครับที่อยู่ในรัฐคอนเนตทิคัต theme park แห่งนี้ครับมีชื่อว่า Holy Land ครับหรือแปลเป็นไทยก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะด้วยสวนสนุกแห่งนี้ครับจะเรียกว่าสวนสนุกก็ไม่เชิงอ่ะมันเป็นสวนสนุกที่ถูกตกแต่งด้วยธีมของศาสนาคริสต์ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยครับสวนสนุกแห่งนี้หรือ theme park แห่งนี้ครับมันถูกปิดตัวลงไปละ แล้วก็กลายเป็นที่รกร้างไปนะครับ
อืม
แต่ก่อนที่จะรกร้างนะครับ หรือถูกปล่อยทิ้งร้างเนี่ยในระหว่างทางนะครับ มันมีเรื่องราวที่น่ากลัวเกิดขึ้นครับ แต่เรื่องราวทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้กับ
อืม
อาถานซีน แล้วก็คุณผู้ฟังรับฟังกันครับ ไอ้เจ้าสวนสนุก Holy Land นะครับ มันถูกตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Waterbury รัฐคอนเนตทิคัต โดยมันมีข้อมูลระบุไว้ว่ามันมีพื้นที่ขนาด 18 เอเคอร์ครับ โดยเจ้า theme park แห่งนี้ครับ มันถูกตั้งอยู่ใกล้ๆกับเนินเขาในพื้นที่
อืม
Waterbury เนี่ยแหละครับ สวนสนุก Holy Land ครับ ในประวัติเนี่ยมันถูกระบุไว้ว่าถูกสร้างขึ้นในปี 1955 ครับ โดยในขั้นตอนการออกแบบเนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้อความครับที่เลือกจากพระคัมภีร์ และความศรัทธาต่อศาสนาคริสต์ครับ ของคุณที่ชื่อว่าคุณจอห์นเก็กโคครับ โดยคุณจอห์นเนี่ยครับเขามีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวที่มีฉากจำลองจากหมู่บ้านเบลเลเฮมในอิสราเอลและเมืองเยรูซาเล็มครับ รวมถึงในสวนสนุกเนี่ยก็จะมีการจำลองฉากเหตุการณ์ต่างๆในพระคัมภีร์อีกด้วยครับ ซึ่งขยายความเจตนาของคุณจอห์นเก็กโคอีกนิดนึงนะครับ ก็คือสวนสนุกแห่งนี้ครับ ภายในสวนสนุกเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตื่นเต้นเร้าใจอะไรเลยครับ โดยคุณจอห์นเนี่ยเขาปณิธานไว้ว่าสวนแห่งนี้ครับจะเป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่เนี่ยโดยไม่มีการแบ่งแยกสีผิวเชื้อชาติหรืออะไรก็ตามครับ
ครับ
แล้วก็กะว่าจะให้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขหรือแบบ
อืม
ผู้คนเนี่ยแวะเข้ามานั่งพักด้วยความสงบสุขเพียงเท่านั้น ด้วยคำอธิษฐานข้างต้นเนี่ยครับมันทำให้สวนสนุก Holy Land แห่งนี้ครับหรือ theme park แห่งนี้เป็นธีมศาสนาอย่างที่ผมกล่าวในขั้นต้นไปนั่นเองครับโดยตามตัวอาคารและร้านค้าในสวนสนุกแห่งนี้ก็จะถูกออกแบบให้เป็นสีขาวครับแล้วก็มีการจำลองหมู่บ้านเบลีเฮมในอิสราเอลแล้วก็เมืองเยรูซาเล็มครับถูกสร้างขั้นไปตามเนินเขา
ครับ
นอกจากนี้ครับภายในสวนสนุกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโบสถ์นะครับแล้วก็มีรวมถึงการจำลองสุสานแต่แน่นอนครับด้วยความที่มันเป็นสวนสนุกอ่ะมันก็มีการบรรจุเครื่องเล่นเล็กๆอ่ะไว้บ้างตามพื้นที่อ่ะเป็นพวกม้าหมุนบ้างหรืออะไรที่มันแบบเป็นสวนสนุกเล็กๆอะครับไม่ได้แบบผาดโผนมีรถไฟเหาะตีลังกาอะไรแบบนั้นนะแล้วก็มีร้านขนมครับแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกต่างๆมากมายด้วยการที่มันเป็นธีมศาสนาเนาะมันทำให้ไฮไลท์ครับหรือสัญลักษณ์ของสวนสนุก
ครับ
Holy Land แห่งเนี้ยก็คือแท่นไม้กางเขนขนาดใหญ่ที่มันมีความสูงถึง 17 เมตรอ่ะโดยเจ้าไม้กางเขนยักษ์อันนี้ครับมันถูกตั้งตั้งงานอยู่บนจุดสูงสุดครับของสวนสนุก
เหมือนสร้างไว้เป็นแลนด์มาร์กอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ก็คือเหมือนเราขับรถมาหรืออยู่ข้างนอกทางเข้าเนี่ยเราจะเห็นไม้กางเขนใหญ่เนี่ยครับตั้งอยู่บนเนินสูงสุดของสวนสนุกแห่งเนี้ยซึ่งผู้คนที่มาเยี่ยมเยือนก็จะสามารถเดินขึ้นไปได้ครับ เดินไต่ไต่ไต่ขึ้นไปด้านใต้ของตัวไม้กางเขนนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ และการที่มันมีขนาดใหญ่แบบความสูงถึง17เมตรอ่ะมันก็กลายเป็นอย่างที่ซีนว่าแหละก็คือเป็นภาพจำของสวนสนุกแห่งเนี้ยแบบมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับไม้กางเขนยักษ์อันนี้นั่นเอง ซึ่งสวนสนุกเล็กๆอย่าง Holy Land แห่งเนี้ยครับถึงมันจะมีธีมศาสนาเนี่ยในข้อมูลที่มันมีการบันทึกไว้นะ
อืม
มันได้รับความนิยมครับอย่างสูงเลยในช่วงยุค 60อ่ะซึ่งมันมีการบันทึกเป็นตัวเลขครับว่ามีคนที่มาเที่ยวที่แห่งเนี้ยครับในช่วงปี 60 จนถึงปี
อืม ครับ
1970 เนี่ยมันมีตัวเลขบันทึกไว้มากถึง 40,000 ถึง 50,000 คนต่อปีอ่ะซึ่งข้อมูลส่วนเนี้ยครับมันทำให้คุณเจ้าของเนี่ยเจ้าของสวนสนุกแห่งเนี้ย มีแผนงานครับที่จะขยายพื้นที่สวนสนุกเนี่ยให้มันกว้างขึ้นหรือแบบพัฒนาขึ้นให้มีเครื่องเล่นมากขึ้นแต่ถึงมันจะได้รับความนิยมขนาดไหนครับอาถรรพ์ซีนคุณผู้ฟังมันก็ถึงจุดที่ต้องโรยราเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวครับมันเริ่มน้อยลงขึ้นทุกปีทุกปีอ่ะและที่สำคัญครับ ด้วยการที่ไม่รู้นะว่าทีมงานของเขามีเยอะขนาดไหนอะมันทำให้ตัวอาคารหรือตัวเครื่องเล่นนะครับร้านค้าต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะเก่าครับแล้วก็เริ่มทรุดโทรมลง สุดท้ายครับมันก็ถูกปิดตัวลงในปี 1984 ครับ
ก็ถือว่าเปิดมานานอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ราวๆ30 ปีเลยนะ
ใช่อาถรรพ์ประมาณ30ปีเลย
ด้วยทั้งแบบว่าเนาะลักษณะของสวนสนุก
อืม ครับ
เป็นเกี่ยวกับศาสนาอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรที่บันเทิง
อืมใช่
มากเท่ากับธีมอื่นเนาะ
อืม
มันอยู่มาได้ถึง 30 ปีมันถือว่านานอยู่นะ
ใช่ครับ แต่อีกเหตุผลหนึ่งครับ
อืม
ที่มันทำให้เจ้า Holy Land แห่งเนี้ยครับถูกปิดตัวลงอ่ะก็เพราะว่าคุณเจ้าของครับอย่างคุณจรนะครับเขาได้เสียชีวิตลงและการเสียชีวิตของเขานะครับมันทำให้นักลงทุนครับเริ่มถอนตัวออกแต่ theme park แห่งเนี้ยครับสวนสนุกแห่งเนี้ย Holy Land เนี่ยมันก็ยังมีเจ้าของอยู่นะครับแต่เขาแบบเขายังไม่ได้ถอนตัวออกอะ แต่ถึงกระนั้นครับมันก็ทำให้สวนสนุก Holy Land แห่งเนี้ยครับถูกทิ้งร้างครับแล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับแล้วก็ไม่มีคนดูแลอย่างเหมาะสมด้วยเช่นกันครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจครับผลปรากฏว่าหลังจากที่ปิดตัวไปครับสวนสนุกแห่งเนี้ยครับมันกลับเป็นแหล่งที่พวกวัยรุ่นนะครับมักจะบุกรุกเข้ามาครับมาทำกิจกรรมบางอย่างอย่างเช่นการล่าท้าผีอะ
อืม
การบุกรุกครับหรือการแบบเข้ามามั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันก็ถูกดำเนินมาครับต่อเนื่องมาถึงปี 2000 เลยไอ้เจ้าสวนสนุก Holy Land แห่งเนี้ยครับด้วยที่มันมีชื่อเสียงต่างๆครับมันก็มีการถูกพูดถึงเรื่อยๆนะ ของคนในพื้นที่ครับจนมันถึงช่วงเวลาหนึ่งอ่ะก็เริ่มที่จะมีโปรเจกต์ในการฟื้นฟูสวนสนุกอย่างมีกลุ่มอาสาสมัครทางศาสนาเอ่ยรวมถึงสำนักงานเขตในพื้นที่นะครับ
อืม
ก็มีการที่จะผลักดันแล้วก็พยายามใช้พื้นที่กว้างหรือลานของสวนสนุกแห่งเนี้ยครับในการจัดโครงการต่างๆจัดงานต่างๆรวมถึงการจัดงานทางด้านศาสนาครับก็มีการ
ครับ อืม ครับ
มาใช้ในพื้นที่ของสวนสนุกแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับและที่สำคัญเลยเจ้าไม้กางเขนยักษ์ที่เป็นแลนด์มาร์คก็มีการ
อืม
ฟื้นฟูครับซ่อมแซมเป็นการดับติดแผงไฟครับประดับให้มันส่องสว่างครับประหนึ่งก็คือเหมือนเป็นนัยยะว่าแบบเป็นการแสดงออกถึงทางเชิงสัญลักษณ์ของศาสนาครับอาถานสิ่งคุณผู้ฟังก็เท่ากับว่าเวลาคนขับรถผ่านตรงพื้นที่สวนสนุกเนี่ย
อืม
หรือขับมาตามถนนไกลๆเนี่ยก็จะเจอไม้กางเขนแน่ๆครับส่องสว่างตะการตาอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นครับถึงมันจะมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ยมันก็ยังถูกทิ้งร้างอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงกลางยุค 2000 นี่แหละ และสวนสนุกโฮลี่แลนด์แห่งนี้ครับก็ถูกขาดการดูแลครับเป็นเวลานานเช่นเดิมครับแต่ถึงมันจะถูกทิ้งร้างอีกครั้งเนี่ยตัวไม้กางเขนยักษ์เนี่ยครับที่มีการฟื้นฟูแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกทอดทิ้งซะทีเดียวอ่ะ
อืม อืม ครับ
มันก็ยังมีการดูแลรักษาครับมีการเปิดไฟให้ความสว่างอยู่ตลอดเวลาครับพูดตามตรงเลยก็คือแบบเจ้าไม้กางเขนยักษ์ตอนเนี้ยมันเปรียบเป็นเหมือนสัญลักษณ์หรือภาพจำของพื้นที่วอเตอร์บูซี่แล้วอะครับ
อืม
แต่ตัวภายในอาณาเขตของสวนสนุกโฮลี่แลนด์แห่งนี้ครับมันก็ยังถูกปล่อยไว้เช่นเดิมนะมีการปล่อยให้กับมีวัชพืชขึ้นมีการถูกปล่อยให้โทรมครับแล้วก็มีพวกผู้บุกรุกครับพวกวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาทำลายข้าวของทำลายพวกรูปปั้นทำลายพวกตัวอาคารต่างๆครับซึ่งเรื่องราวน่ากลัวเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสวนสนุกโฮลี่แลนด์แห่งนี้มันก็เริ่มขึ้นในช่วงปี
ครับ
2008 ถึงปี 2009 โดยเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับเป็นเด็กวัยรุ่นหญิงนะ เธอมีชื่อว่าโคลอี้ออตมันอายุ 16 ปีครับซึ่งตัวโคลอี้เนี่ยเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายเธอมีลักษณะเป็นเด็กผู้หญิงผิวขาวจมูกโด่ง ผมยาวสีน้ำตาลแล้วก็มีการซอยหน้าม้าเล็กๆครับแล้วก็มีการเจาะริมฝีปากล่างโดยรายละเอียดนิสัยของเธอนะครับโคลอี้เนี่ยถูกระบุว่า เธอเป็นคนที่นิสัยดีมากแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆร่วมชั้นครับมีการบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กที่
อืม
friendly มากค่ะซีนอาหารคุณผู้ฟังจากคำบอกเล่าของเพื่อนๆนะครับพวกเขากล่าวไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครอ่ะเธอมักจะกลายเป็นเพื่อนของคุณภายในไม่กี่นาทีอ่ะเมื่อได้พูดคุยกับเธอด้วยข้อนี้ครับมันทำให้ตัวโคลอี้ครับ เธอมีเพื่อนที่จะเยอะมากอ่ะไม่ว่าจะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงครับและเธอครับก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งในโรงเรียนเดียวกันกับเธอนี่แหละเป็นผู้ชาย
อืม อืม
โดยรุ่นพี่คนนี้ครับถูกระบุสถานะว่าเป็นเพื่อนกันครับรุ่นพี่ผู้ชายคนนี้ครับเขามีชื่อว่าฟรานซิสโก ครูซอายุ 19 ปีครับหรือโตกว่าเธอ 2 ปีนั่นเองแต่บางข้อมูลครับถึงจะบอกว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยแต่ก็มีบางส่วนบอกว่าทั้งคู่นะครับมีระดับความสัมพันธ์น่ะที่มากกว่าเพื่อนสนิทนิดนึงแต่แบบไม่ถึงขั้นแบบเป็นแฟนลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากครับซึ่งเพื่อนๆรอบๆตัวของโคลอี้เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าสองคนเนี้ยเหมือนกับว่า
อืม
มากกว่าเพื่อนนะแต่ก็ยังแบบไม่ได้คบกันเป็นแฟนเป็นจิตจากลักษณะเรื่องราวครับมันดำเนินไปประมาณถึง3 ปีด้วยกันจนเวลานะครับมันเดินทางมาปี 2010 ครับในวันพฤหัสบดีครับที่ 15 กรกฎาคมในปี 2010 นี้เองตัวของโคลอี้นะครับแล้วก็เพื่อนชายคนสนิทอย่างฟรานซิสโกนะครับทั้งคู่ครับได้นัดเจอกันที่สวนสนุกโฮลี่แลนด์แห่งนี้แหละโดยจุดประสงค์ของการนัดกันนะครับก็เพื่อที่จะมานั่งชิลกันพอมาถึงที่ครับทั้งคู่ก็มีการเดินพูดคุยกัน แล้วก็สำรวจสถานที่เล็กๆน้อยๆครับ
อืม
แล้วตัวฟรานซิสโกนะครับ ก็ชวนตัวโคอี้เนี่ยไป นั่งชิลกัน ชมวิวกันบนเนินสูงสูงสุดของสวนสนุกตรงแท่นไม้กางเขนยักษ์นี่เอง ทั้งคู่ครับก็เดินทางไปตามทางเดินครับ ซึ่งทางเดินเนี่ยมันค่อยๆเลาะไต่ๆขึ้นไปเรื่อย จนถึงแท่นไม้กางเขนที่ว่าตัวของโคอี้เนี่ยกับฟรานซิสโกเนี่ยนั่งอยู่ตรงใต้ไม้กางเขนครับ
อืม
แล้วก็พูดคุยกันกระหนุ่งกระหนิงกันอย่างสบายอารมณ์นะ จากในข้อมูลครับทั้งคู่ครับได้มีการเปิดกระป๋องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่แบบเป็นเหมือนประเภทน้ำผลไม้ที่มีแอลกอฮอล์นั่งดื่มกัน ด้วยทั้งบรรยากาศเอยบวกกับแอลกอฮอล์เนี่ยที่มันแบบเข้าไปในร่างกายนะครับ มันทำให้ตัวชายหนุ่มครับอย่างตัวฟรานซิสโกนะครับได้บอกความในใจกับตัวโคอี้ครับว่าตัวเขาเองนะครับแอบรักแล้วก็แอบชอบโคอี้มาตั้งนานแล้วสักพักแล้วก็ขอให้โคอี้ครับรับรักเขาในวันเนี้ย
อืม
เมื่อตัวโคอี้ครับได้ยินอย่างนั้นน่ะเธอก็ตกใจครับแล้วก็รีบปฏิเสธว่าเธอมีแฟนแล้ว
อืม
และยังบอกว่า เธอไม่ได้คิดอะไรกับตัวฟรานซิสโกมากกว่าเพื่อน เมื่อฟรานซิสโกได้ยินอย่างนั้นครับเขาก็ไม่ยอมรับแล้วก็พางพูดพร่ำให้โคลอี้เนี่ยยอมรับรักเขาครับ ในทีแรกครับโคลอี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นมุกตลกของเพื่อนของเธอหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าตัวฟรานซิสโกครับก็เริ่มที่จะพูดอย่างจริงจังครับแล้วก็ เริ่มที่จะลูบคลำตัวเธอระหว่างที่ลูบคลำตัวของโคลอี้นะครับเขาก็พร่ำบอกพร่ำเพ้อบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยชอบเธอมากขนาดไหนเมื่อโคลอี้ครับเห็นสถานการณ์ที่แบบไม่ค่อยจะโอเคเนาะโคลอี้ครับก็เลยใช้จังหวะหนึ่งครับเอาศอกครับฟันเข้าไปที่หน้าของตัวฟรานซิสโกครับแบบเต็มแรงอ่ะจนทำให้แว่นตาของชายหนุ่มนะครับกระเด็นออกไปหลังจากนั้นครับฟรานซิสโกครับหลังจากที่โดนฟันศอกเข้าไปที่หน้าเนี่ย เขาครับก็เริ่มมีอาการโมโหครับ เริ่มมีความโกรธขึ้นมา
อืม
และความโกรธที่ว่านะครับ มันได้สั่งการให้เขานะครับพุ่งเข้าไปหาเธอครับแล้วจากนั้นครับชายหนุ่มเนี่ยก็เอามือครับบีบคอของโคอี้ทันที เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับโคอี้ที่โดนบีบคอเนี่ยก็พยายามตะโกนสุดเสียงเลยนะเผื่อว่าแบบมีใครที่มาสำรวจหรือแบบอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ยินตัวเธอกำลังกรีดร้องอ่ะ
อืม
เธอก็พยายามที่จะร้องสุดเสียงแล้วก็ขอความช่วยเหลือครับเมื่อฟรานซิสโกเห็นโคลอี้ครับผู้หญิงในฝันของเขาเนี่ยกำลังกรีดร้องเนี่ยในจังหวะนั้นน่ะเขาได้ตัดสินใจครับที่จะใช้นิ้วโป้งครับ กดเข้าไปที่ลำคอของเธออย่างเต็มแรงอ่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายครับอุดปากตัวโคอี้ไว้อ่ะ ไม่ให้เธอร้องครับ
อืม
ด้วยความแรงและความหนักแน่นของผู้ชายเนาะมันทำให้ตัวของโคอี้นะครับสลบไป
อืม
จากนั้นครับฟรานซิสโกครับ ก็ค่อยถอดเสื้อผ้าของโคอี้ออกทีละชิ้นน่ะแล้วก็ ทำการล่วงละเมิดทางเพศเธอครับ ขณะที่โคลอี้กำลังหมดสติอะนะแต่ระหว่างที่เขากำลังก่อเหตุอยู่เนี่ย จู่ๆอะซีนอาหารคุณผู้ฟังโคลอี้ครับ เธอได้ฟื้นขึ้นมาครับ มันทำให้ตัวของนายฟรานซิสโกครูซคนนี้ครับได้ทำการ บีบคอเธออีกครั้งหนึ่งแต่คราวเนี้ยครับ
อืม
เขาใช้มือข้างหนึ่งอะยัดเข้าไปในปาก แล้วมันก็ลึกเข้าไปในถึงลำคอครับ
อืม
ในคราวเนี้ยครับมันทำให้เธอขาดอากาศหายใจครับ แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ด้วยความบ้าคลั่งครับแล้วก็ด้วยอารมณ์ของชายหนุ่มคนนี้ครับที่มันผิดเพี้ยนไปแล้วจากปกติอ่ะมันทำให้ความมืดดำที่อยู่ในใจของเขาครับมันถูกเผยออกมา พอหลังจากนี้ครับฟรานซิสโกครับได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศร่างของโคอี้ต่ออีกครั้งหนึ่งอ่ะ
จะเรียกได้ว่าตอนนี้เธอคือเสียชีวิตแล้วถูกไหม
ใช่ครับอาหาร เขาได้ทำการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โคอี้ เสียชีวิตไปแล้วครับตัวของฟรานซิสโกอ่ะก็หยิบเอามีดพกมาเล่มหนึ่งครับแล้วเขาก็ใช้มีดเล่มนี้ครับ แทงซ้ำเข้าไปที่ลำคอของโคลอี้ครับถึง4ครั้งอ่ะจากในข้อมูลครับการแทงครับมันทำให้เลือดครับมันพุ่งออกมาเยอะมากครับกระเซ็นเต็มทั่วพื้นที่เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับฟรานซิสโกครับก็เอาเสื้อผ้าก็คือเสื้อผ้าของโคลอี้นะครับมาเช็ดที่พื้นครับแล้วก็เอาบางส่วนครับมาพันที่รอบคอของเธอครับด้วยเจตนาของเขานะครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะอำพรางคดีนั่นเอง ก่อนที่จะโยนข้าวของต่างๆครับรวมถึงตัวโคลอี้เนี่ยโยนทิ้งเข้าไปในป่าด้านหลังครับก่อนจะมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านไปครับแบบหน้าตาเฉยอะ แน่นอนครับว่าตัวของโคลอี้เนี่ยเธอไม่ได้กลับบ้านในคืนนั้นนะ มันทำให้วันรุ่งขึ้นครับทางฝั่งครอบครัวของเธอเนี่ย ก็แจ้งความคนหายครับ ว่าลูกสาวของพวกเขาเนี่ยหายตัวไป
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ครับได้ทำการออกตามหาตัวโคลอี้ออตมันครับ ตามแหล่งที่คาดว่าเธอน่าจะเดินทางไป เจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้ทำการสอบปากคำหาเบาะแสกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโคลอี้เลย
อืม
รวมถึงมีการสอบปากคำตัวของฟรานซิสโกครูซด้วยเช่นกันครับ แต่ตัวฟรานซิสโกครับเขาได้อ้างว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้อยู่กับโคลอี้ครับทางเหล่าเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับเพื่อนร่วมชั้นของตัวโคลอี้เองนะครับก็มีการออกตามหาครับช่วยผู้เจ้าหน้าที่เนี่ยกันอีกแรงหนึ่ง
อืม อืม
รวมถึงตัวของนายฟรานซิสโกด้วยนะครับก็ขอร่วมเข้าออกตามหาตัวโคลอี้ด้วยเช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามอ่ะวันรุ่งขึ้นครับในวันถัดมาเนี่ยด้วยความที่เขาอาจจะทนแรงกดดันไม่ไหวครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่สายสืบอ่ะเขาได้กล่าวกับตัวฟรานซิสโกว่ามันมีข้อมูลนะว่ามีคนเห็นคุณน่ะและรู้ว่าคุณน่ะอยู่กับโคลอี้เป็นคนสุดท้ายนะ
ครับ อืม
สุดท้ายครับมันก็ทำให้ตัวนายฟรานซิสโกครูซครับสารภาพว่า
อืม
เขาเองเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าโคลอี้ออตมันรวมถึงอ่ะเป็นคนน่ะที่พาเจ้าที่เองครับไปดูที่เกิดเหตุด้วยซ้ำนะครับเขาได้บอกกับทางเจ้าที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยที่ลงมือไปอ่ะเพื่อที่จะไม่ให้เธอหนีออกไปจากตัวเขาครับแล้วก็รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตอนที่กำลังลงมืออยู่อ่ะหลังจากเนี้ยเขาต้องติดคุกแน่นอน
อืม
ในขั้นแรกครับหลังจากที่นายฟรานซิสโกเนี่ยถูกควบคุมตัวเนี่ยเขาได้รับการประกันตัวครับด้วยจำนวนเงิน5ล้านดอลลาร์ด้วยกันแต่ต่อมาครับเขาก็ถูกควบคุมตัวอีกครั้ง แล้วเขาก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเป็นรายละเอียดของการลงมือให้กับทางเจ้าที่ฟังทั้งหมดเลย หรือก็คือรายละเอียดที่ผมเล่าให้กับทุกคนฟังไปนั่นเองนะครับมันทำให้ตัวนายฟรานซิสโกครับ
ครับ
ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศครับ ด้วยข้อมูลต่างๆจากคำบอกเล่านะรวมถึงหลักฐานเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับซึ่งมันมีการคาดเดาว่าต้องใช้เวลาที่แบบยาวนานนะครับเป็นพวกกับการสู้คดีความต่างๆเนี่ย
อืม อืม
รวมถึงแบบด้วยความที่เขายังเป็นแบบวัยรุ่นน่ะซึ่งด้วยเหตุผลเนี่ยครับเผลอๆแล้วเนี่ยตัวฟรานซิสโกเนี่ยครับเขาอาจจะติดคุกแค่แป๊บเดียวอะหรือไม่ก็รอดพ้นจากคดีเลยด้วยซ้ำมันทำให้ทางฝั่งครอบครัวของโคลอีออตมันครับของเด็กสาวผู้นี้จึงตกลงยื่นคำร้องครับที่จะ
อืม
เร่งรัดคดีครับกับทางเจ้าหน้าที่เพื่อให้คดีเนี่ยครับไม่ยืดเยื้อรวมถึงให้ดำเนินการอย่างเหมาะสมครับ ทำให้ในปีถัดมาครับในวันที่ 20 เมษายนครับปี 2011 การพิจารณาคดีอย่างจริงจังครับก็เริ่มต้นขึ้นครับ ในวันพิจารณาคดีครับทางตัวฟรานซิสโกเนี่ยครับถูกระบุว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับ
ไม่มีคำแย้งไม่มีคำขอโทษหรือแสดงความคิดเห็นอะไรเลยครับ
อืม
เขาอยู่ในการพิจารณาคดีที่เรียบเฉยมากครับ สงบแล้วก็นิ่งมากแต่อย่างไรก็ตามครับทางศาลครับก็ได้ลงความคิดเห็นครับตรงกันว่า
ครับ
ตัวนายฟรานซิสโกครับก่อคดีเป็นครั้งแรกแล้วก็ยอมรับสารภาพ
อืม
แต่คดีเนี้ครับมันมีความเหี้ยมโหดแล้วก็สยดสยองมากในพื้นที่วอเตอร์บูรีนะครับ ทางชั้นศาลครับได้พูดในชั้นศาลครับกับทางนายฟรานซิสโกว่าหลังจากที่พวกเราได้ตัดสินคดีคุณไปแล้วเนี่ย
ครับ
หวังว่าสักวันน่ะคุณในตอนแก่ คุณจะเสียชีวิตในคุกนะ ทำให้สุดท้ายครับเขาเนี่ยถูกตัดสินว่านายฟรานซิสโกครูซนะครับมีความผิดในข้อหาฆาตกรรม1กระทง แล้วก็ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศอีก1กระทงครับ โดยตัดสินให้เขาเนี่ยครับถูกจำคุกเป็นเวลา55ปี ในวัย 20ปีนี่แหละ
อืม
ตัวของเขาเนี่ยครับถูกส่งไปจำคุกที่เชสเชียร์นิวแฮเวนเคาน์ตี้รัฐคอนเนตทิคัตครับซึ่งแน่นอนครับไอ้โทษ55ปีเนี่ย มันก็มีทางเจ้าหน้าที่บางส่วนครับมองว่าแบบเขาอาจจะได้รับโทษน้อยเกินไปด้วยซ้ำอะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับทีมอาหารคุณผู้ฟังทางเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่อะเขาก็บอกว่าตัวนายฟรานซิสโกเนี่ยได้รับโทษที่เหมาะสมแล้ว ตัดกลับมาทางด้านครอบครัวของโคลอีออตมันครับคุณพ่อและคุณแม่ของเธอเนี่ยครับเขาก็ได้ให้ความคิดเห็นในการตัดสินคดีในครั้งนี้นะพวกเขาครับยอมรับคำตัดสินของทางชั้นศาลครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาแบบยอมรับไม่ได้ก็คือพวกเขายังไม่ได้รับคำขอโทษจากตัวคนร้ายเลยสักคำเดียวอะ ซึ่งมันยังคงติดค้างในใจอย่างมากครับ และพวกเขายังเสริมอีกว่าหลังจากเนี้ยพวกเราจะหาวิธีบรรเทาความเกลียดชังเนี้ยออกไปจากหัวใจของพวกเราให้ได้ และสุดท้ายพวกเราอ่ะสามารถให้เกียรติโคลอีลูกสาวของพวกเราเนี่ยด้วยการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้เพียงเท่านั้นเอง สุดท้ายครับคดีนี้ครับก็ถูกตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับแต่เรื่องราวของการฆาตกรรมเด็กสาววัยรุ่นที่ชื่อว่าโคลอีออตมันเนี่ยก็ยังมีการถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะครับ หลังจากเกิดเหตุคดีดังกล่าวเนี่ยทางด้านสวนสนุกที่ชื่อว่า Holy Land เนี่ยครับก็มีการปิดครับไม่ให้คนเนี่ยลักลอบเข้ามาอีกเลยแล้วมันเนี่ยครับก็ถูกได้รับการดูแลอยู่ในการรับผิดชอบของกลุ่มชุมชนของศาสนาครับให้มาคอยดูแลคอยมาทำความสะอาดตามพื้นที่ต่างๆในสวนนะครับเพื่อไม่ให้มันทรุดโทรมไปมากกว่านี้ครับ แต่อย่างว่าแหละด้วยความที่มันไม่ได้ถูกเปิดเนาะ มันก็ต้องมีคนนะครับแอบเข้ามาอยู่บ้าง แอบเข้ามาล่าท้าผีบ้าง แอบเข้ามาบุกรุกทำลายรูปปั้นอาคารใน theme park แห่งนี้นั่นแหละ จนเวลาครับมันเดินทางมาถึงวันที่ 20 มิถุนายนครับปี 2013 ครับทางนายกเทศมนตรีของเมืองนะครับกับนายทุนเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นะ ก็ได้เข้าซื้อสวนสนุก Holy Land แห่งนี้ครับด้วยจำนวนเงิน 300,000 ดอลลาร์ครับหรือราวๆ10 ล้านบาทนะครับบวกกับความพยายามของคนในพื้นที่ครับที่จะ ยืนหยัดว่าจะฟื้นฟูให้ที่แห่งนี้ครับให้มันกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปรับปรุงครับไม้กางเขนยักษ์ที่เป็นแลนด์มาร์คของสวนสนุกแห่งนี้ครับ ให้มันใหม่ขึ้นแล้วก็ให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
และล่าสุดครับในเดือนธันวาคมครับปี 2020 นี่เองในข้อมูลครับเขาระบุว่าสวนสนุก Holy Land แห่งนี้ครับได้รับการฟื้นฟูครั้งใหญ่มีเหล่าอาสาสมัครครับสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆที่ชำรุดขึ้นมาใหม่แต่ยังไม่มีการเปิดให้สาธารณชนนะครับเข้ามารับชมแบบจริงจังนะครับมีเพียงแต่ที่ให้แบบช่วงกลางวันนะครับคนที่อยากจะมาดูสถานที่เนี่ยเข้ามาจอดรถในพื้นที่แล้วก็เข้ามาดูได้ครับเดินเข้ามาดูได้แต่ไม่ให้เดินขึ้นไปไกลกว่านี้
อืม อืม
ให้เดินเข้ามาชมรอบๆนอกได้ครับแต่ก็มีกฎเหล็กขึ้นมาครับ เป็นข้อห้ามว่าห้ามไม่ให้มีคนน่ะบุกรุกเข้ามาเด็ดขาดครับหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แล้วเรื่องราวของสวนสนุกยุคหนึ่งครับที่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบความสุขนะครับมีคนเนี่ยเข้ามาใช้บริการอย่างมากมายจนถึงยุคที่แปรสภาพนะครับกลายเป็นที่รกร้าง
อืม
ไร้ผู้คนและสุดท้ายครับก็เกิดเหตุฆาตกรรมอันน่าสยดสยองเกิดขึ้นครับแล้วเรื่องราวของสวนสนุกที่มีชื่อว่า Holy Land ก็มีประมาณนี้ครับ
จากเรื่องราวของสวนสนุกแห่งแห่งหนึ่งอะนะครับที่มีธีมที่ค่อนข้างจะแปลกซึ่งค่อนข้างจะไปเกี่ยวกับทางศาสนาเนาะไปสู่เรื่องราวที่ผมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น
อืม
แล้วผมก็ไม่คิดเลยนะครับว่าแบบ คนที่เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะแล้วก็ดูเหมือนจะ
อืม
เป็นคนที่นิสัยดีมาตลอดเราก็คงไม่คิดหรอกว่าเพื่อนเราจะมาทำร้ายเราอะ
ครับ
แต่ท้ายที่สุดกลายเป็นว่าคนที่เราไว้ใจ คนที่ เราสนิทด้วยโอ้โหทำร้าย
อืม
ได้ขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โห
อืม
ครับ
มันก็เหมือนแบบทำให้เราได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเลยนะว่า
ครับ
ต่อให้เรารู้จักกันมานานหรือว่าอะไรกันแค่ไหนเนี่ยมันก็
อืม อืม
ไว้ใจได้ยากแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ควรจะไม่ไว้ใจใครทุกคนนะครับแต่แค่ว่าผมแค่รู้สึกว่า คนที่เราคิดว่าเรารู้จักดีอะกับยังทำเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้
คดีนี้เนาะก็เกี่ยวกับคนที่สนองความต้องการของตัวเอง ซึ่งตอนที่เราอัดเนี่ยมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงอยู่เนาะในปัจจุบันตอนที่เราอัดอยู่เนี่ยความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงไม่ใช่แค่เพศหญิงก็ตามความรุนแรงเกิดขึ้นกับทุกเพศเลยจากพูดง่ายๆคือความต้องการของตัวเองในบางคนที่แบบว่ามีความต้องการของตัวเองแล้วต้องการเขามาอยู่กับเราด้วยซึ่งพอไม่ได้ดั่งใจมันกลายเป็นว่ามันจบลงจากการที่เลือกที่จะไปทำร้ายเขา
อืม อืม
ไปปลิดชีพเขา ผมเลยมองย้อนกลับมาให้มันเป็นวิทยาทานเนาะซึ่งทุกคนต่างมีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ไปกับใครก็ได้มีสิทธิ์ที่จะไม่คบกับคนนี้ก็ได้มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางของเราเองแต่เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่เขาจะไม่อยู่กับเราเขาจะไปจากเราหรือเขาจะไม่ตอบรับสิ่งที่เรายื่นเสนอให้อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันมันเป็นพื้นฐานให้เราเข้าใจสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนสิทธิในทางเลือกของแต่ละคนด้วยมาต่อในสิทธิทางร่างกายเขาก็มีสิทธิทางร่างกายของแต่ละคนเหมือนกันที่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเลยถ้าเขาไม่ได้ตกลงถ้าเขาไม่ได้ยินดีนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับร่างกายคนอื่นแล้วก็ต้องย้อนกลับมาคือคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับร่างกายของเราเหมือนกัน มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราอันนี้ผมอยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้เนาะ
อืม ถูกต้องครับ อืม
ซึ่งปัจจุบันที่บางคนเขาก็ยังมีทัศนคติในการที่ไป ยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาโดยที่มันเกินขอบเขตเกินไปถึงขนาดไปยุ่งไปสั่งไปทำร้ายอย่างเงี้ย
เออนะ อืม
เราจะเห็นในปัจจุบันเยอะแยะเลย
อืม
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ได้จากคดีที่ธันวาเล่าให้ฟังก็คือความรักอะครับมันไม่ใช่การครอบครองนะมันไม่ใช่การเป็น
ครับ
อืม
เจ้าเข้าเจ้าของชีวิตคนคนหนึ่ง
อืม ถูก
ความรักมัน
ครับ
ครับ
คืออันนี้ในนิยามของผมแล้วกันความรักมันคือการที่เราสักคนหนึ่งเนี่ยหวังดีต่ออีกคนหนึ่งอย่างมาก
อืม
อืม
โดยไม่ไปทำร้ายเขานะไอ้ความหวังดีนั้นนะต้องไม่ไปทำร้ายเขาต้องไม่ไปบังคับเขา
อืมอืม ครับ ถูกต้องครับอืม
อืม
นั่นนะคือความรักครับ
ใช่ครับ
ก็เรื่องราวนี้หวังว่าทุกคนจะ ได้กลับไปต่อยอดนะทางความคิดต่างๆนะครับของซีนใกล้ๆตัวก็ ความรักไม่ใช่การครอบครองนะครับของอาหารก็คือ การเคารพสิทธิของแต่ละคนนะครับสิทธิทางร่างกายสิทธิทางความคิด นะครับ
อืม
ก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะ มีอะไรให้ขบคิดกันต่อนะครับ
ใช่ครับ อืม
และเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ